เธอคือลมร้อนที่พัดมาตอนที่ใจฉันหนาวเป็นแดดยามเช้าที่ลบความเหงาให้หายไป เธอคือลมฝนที่พัดโปรย
วันนี้เหรอจริงๆก็ตื่นเต้นมากหนูเดินทางมาจากสระบุรีก็คือแบบตั้งใจมางานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะแล้วก็คือบรรยากาศทุกอย่างดีมากคือทีมงานเตรียมงานดีแล้วมิวเองวันนี้ก็สดใสร่าเริงดีใจที่วันนี้ได้มาเพราะว่าคือทุกคนอะรู้สึกว่ามันเป็นงานที่
ใช่ใช่ ใช่
exclusive งานหนึ่งเลยคือ
อืมใช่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 
โอไม่คือแบบในฐานะที่มิวเป็นนักร้องเงี้ยงานทรายเป็นงานสำคัญในการที่จะมีอัลบั้มเพลง
ใช่ค่ะ ใช่
ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้มาค่ะ
ให้พูดอะไรถึงมิวหน่อย
พี่ออน
ก็สำหรับ MewSuppasit จงชีวีวัฒน์นะคะ คือเขาไม่เคยหยุดการพัฒนาตัวเองเลย เขามีผลงานแล้วก็มีการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ก็อยากให้ทุกคนมารักมิวนะคะ เหมือนที่พวกเรารักเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
งานดีมาก จัดงานได้ดีมาก <laughs> แล้วก็คือดีใจมากที่ได้เป็นหนึ่งในร้อยของวันนี้อะค่ะ อือฮึ จะเป็นให้ ของวันนี้ที่มา ก็น้องมิวน่ารักมาก เป็นกันเองมากรู้สึกแบบ เหมือนถูกหวย ยิ่งกว่าถูกหวยอีกค่ะ <laughs> แล้วเหมือนแบบเป็น2 นาทีที่ได้คุยกับน้องมันเป็น2 นาทีที่มีค่ามากเลยอะค่ะ ให้อะไรพิเศษน้องเหรอคะให้น้องกอดหมี <laughs> แล้วก็เอา กลับมากอดเองที่บ้านแล้วก็แค่น้องเขียนข้อความให้อะค่ะ เหมือนแบบให้อวยพรว่าให้จองบัตรน้องได้ทุกงาน เพราะตอนนี้ก็จองได้ก็ทุกงานนะคะ ถ้าน้องไปร้องเพลงอะค่ะ ก็เกือบทุกเวทีแล้วค่ะ นอกจากเวทีที่ยังไม่เปิดขายก็ยังไม่ได้จอง นอกนั้นก็คือได้ทุกงาน ก็ตามทุกงานค่ะ
มีอะไรอยากบอกมิวไหมคะ
ก็อยากจะบอกว่า ดีใจกับน้องที่น้องค่อยๆทำตามความฝันของน้อง สำเร็จไปทีละขั้นไปทีละเรื่องเขาแล้วก็อยากจะฝากบอกว่า น้องมีความสุขที่ได้ทำ พี่ดีใจด้วยพร้อม support ตลอดเวลา ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม น้องมีอะไรมาก็คือ support ตลอด ทีนี้ก็อยากจะให้น้องแค่ดูแลตัวเอง อย่าป่วย <laughs> ขอแค่ว่าอย่าป่วยแค่นั้นนะคะ นอกนั้นคือน้องจะทำอะไรก็โอเค เพราะว่าเวลาน้องป่วยมาทีก็ไม่รู้เป็นไร sensitive มากเลยอะ <laughs> คือเวลาน้องมิวไม่สบายใจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไปงานตามงานต่างๆอะดูรู้เลยว่าน้องมีความไม่สบายใจ อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่สบายอย่างเงี้ยคือเราดูออกอะไรเงี้ยแต่ก็คือพยายามอยากจะให้น้องสุขภาพแข็งแรง ก็ให้น้องมีความสุขในชีวิตของน้องค่ะ
เธอคือลมร้อนที่พัดมาตอนที่ใจฉันหนาวเป็นแดดยามเช้าที่ลบความเหงาให้หายไป เธอคือลมฝนที่พัดโปรยมาให้ชื่นในใจเป็นหมู่ดวงดาวในคืนที่แสงไฟจางหาย เธอคือทุกฤดูที่ฉันคอยจะได้พบคนเดียวที่หัวใจเฝ้ารอ ในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มันมากกว่ารัก จะได้ย้ำให้เธอเข้าใจว่าฉันคนนี้ รู้สึกดีแค่ไหนหมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีเพียงแต่เธอ
รักใคร รักใครรักใคร รักมิวรักมิว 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 เย้
มีซ้อมกันมาก่อนด้วยเยี่ยมจริงจริงเยี่ยมจริงจริงเยี่ยมจริงจริงวันนี้เหมือนเรามารับน้องเลยนะ
เป็นไงครับ ซ้อมไว้เมื่อกี้ซ้อมไว้ครับ
ก็ ซ้อมไว้แล้วใช่ไหม
ใช่ซ้อมไว้ครับ
เธอคือลมร้อนที่พัดมาตอนที่ใจฉันหนาวเป็นแดดยามเช้าที่ลบความเหงาให้หายไป
ที่มาของคำว่าเพชรใหญ่เท่าไข่ห่านนะฮะ เหลือเวลาอีก 20 วิครับ
เธอคือลมฝนที่พัดโปรยมาให้ชื่นในใจเป็นหมู่ดวงดาวในคืนที่แสงไฟจางหาย เธอคือทุกฤดูที่ฉันคอยจะได้พบคนเดียวที่หัวใจเฝ้ารอ ในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มันมากกว่ารัก จะได้ย้ำให้เธอเข้าใจว่าฉันคนนี้รู้สึกดีแค่ไหนหมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีเพียงแต่เธอ เธอคือเพลงรักที่ฉันจะฟังก่อนนอนทุกครั้งเธอคือความฝันดีในราตรีที่ยาวนาน เธอคือวันนี้พรุ่งนี้และทุกๆวันของฉันคือคนสุดท้ายที่ใจของฉันจะหยุดไว้ เธอคือทุกฤดูที่ฉันคอยจะได้พบคนเดียวที่หัวใจเฝ้ารอ ในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มันมากกว่ารัก จะได้ย้ำให้เธอเข้าใจว่าฉันคนนี้ รู้สึกดีแค่ไหนหมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีเพียงแต่เธอ ในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มันมากกว่ารัก จะได้ย้ำให้เธอเข้าใจว่าฉันคนนี้ รู้สึกดีแค่ไหนหมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มันมากกว่ารัก จะได้ย้ำให้เธอมั่นใจว่าฉันคนนี้รักเธอมากแค่ไหนหมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีเพียงแต่เธอ
เหลือเวลาอีก 20 วิครับ
ในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มันมากกว่ารัก จะได้ย้ำให้เธอมั่นใจว่าฉันคนนี้รักเธอมากแค่ไหนหมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีเพียงแต่เธอ เธอคือลมร้อนที่พัดมาตอนที่ใจฉันหนาวเป็นแดดยามเช้าที่ลบความเหงาให้หายไป เธอคือลมฝนที่พัดโปรยมาให้ชื่นในใจเป็นหมู่ดวงดาวในคืนที่แสงไฟจางหาย เธอคือทุกฤดูที่ฉันคอยจะได้พบคนเดียวที่หัวใจเฝ้ารอ ในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มันมากกว่ารัก จะได้ย้ำให้เธอเข้าใจว่าฉันคนนี้รู้สึกดีแค่ไหนหมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีเพียงแต่เธอ เธอคือเพลงรักที่ฉันจะฟังก่อนนอนทุกครั้ง เธอคือความฝันดีในราตรีที่ยาวนาน เธอคือวันนี้พรุ่งนี้และทุกๆวันของฉัน คือคนสุดท้ายที่ใจของฉันจะหยุดไว้ เธอคือทุกฤดูที่ฉันคอยจะได้พบคนเดียวที่หัวใจเฝ้ารอ ในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มันมากกว่ารัก จะได้ย้ำให้เธอเข้าใจว่าฉันคนนี้ รู้สึกดีแค่ไหนหมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีเพียงแต่เธอ
ที่มาของคำว่าเพ้นใหญ่เท่าไข่ห่านนะฮะ เหลือเวลาอีก 20 วิครับ
ในโลกนี้ จะมีคำดูดาวในคืนที่แสงไฟจางหาย เธอคือทุกฤดูที่ฉันคอยจะได้พบคนเดียวที่หัวใจเฝ้ารอ ในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มันมากกว่ารัก จะได้ย้ำให้เธอเข้าใจว่าฉันคนนี้ รู้สึกดีแค่ไหนหมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีเพียงแต่เธอ เธอคือเพลงรัก
ซิงเกิลทั้ง2กับ3เลย ใช่ก็ อยากจะให้แฟนๆจุใจมากขึ้นแล้วกันคราวหน้าก็จะเป็นรวมทั้ง2ซิงเกิลเป็น2 3ในการ1ไซน์1ครั้งครับผม ก็ฝากครั้งหน้าด้วยนะครับแล้วก็วันที่19นี้ ถ้าใครสะดวก มาด้วยนะครับผม ใครลาไม่ได้ขอให้ลาได้นะครับ ขอให้คนทางบ้านอนุญาตถ้าไม่อนุญาตก็ชวนคนทางบ้านมาด้วยนะครับผม ก็วันที่19ก็อย่างที่บอกไปขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็จะมี4โปรเจกต์ใหญ่ที่จะมาประกาศในวันนั้นด้วยรวมทั้ง โชว์ในซิงเกิล2ครั้งแรกด้วยครับผมก็เจอกันวันที่19นะครับขอให้มาได้นะครับมาเจอกันเยอะๆนะครับ <laughs> ก็สำหรับ
รักใคร รักใครรักใคร รักใครรักใคร